จับตา พิงกี้ แม่ พี่ชาย ขึ้นศาลนัดตรวจสอบหลักฐานคดี Forex-3D วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกาที่ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดพร้อมเพื่อตรวจพยานหลักฐาน และตรวจสอบคำให้การจำเลย คดีหมายเลขดำ อ 2047/2565 ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 4 เป็นโจทก์ฟ้องพิงกี้ นางสาวสาวิกา ไชยเดช นางเอกชื่อดัง และนางสรินยา ไชยเดช มารดา และนายกิตติเชษฐ์หรือสรายุทธ ไชยเดช พี่ชาย กับพวกรวม 19 คน เป็นจำเลยที่ 1 ถึง 19 กรณีฉ้อโกงประชาชนคดี Forex-3D มูลค่าความเสียหาย 2,489,820,321 บาท และนายอภิรักษ์ผู้บริหารแชร์ Forex-3D ในคดีดังกล่าวอีกสำนวนด้วย ซึ่งคาดว่าในวันพรุ่งนี้ศาลจะเบิกตัวจำเลยทั้งหมดจากเรือนจำ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 26 กันยาที่ผ่านมา ศาลได้อนุญาตให้เลื่อนการตรวจพยานหลักฐาน และสอบคำให้การคดีสำนวนแชร์ Forex-3D ทั้งสองสำนวนไปวันที่ 29 พฤศจิกา เนื่องจากเอกสารจากอัยการโจทก์ที่นำมาเกี่ยวกับคดี มีจำนวนมากราว 500 แฟ้ม ทำให้ทนายจำเลยจำเป็นต้องใช้เวลาตรวจสอบ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ